สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่น Ford ป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขวัญก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ ด้านข้างขวัญนี้นะคะ ก็จะเป็นรถ Ford Ranger สี่ ประตูยกสูงนะคะ ตัว XLT นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ราคารถนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานี่นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังจากโรงงานนะคะ แล้วก็ มีระบบนะคะ ช่วยลดการพลิกคว่ำนะคะ ตัวนี้ซึ่งปลอดภัยมากเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ รถ Ford Ranger ของเรานะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าคันนี้ค่ะ ขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้าค่ะ ขวัญจะใส่ให้นะคะเป็นชุดแต่ง F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เลยนะคะ ส่วนไฟค่ะ ขวัญเปลี่ยนให้นะคะ เป็นไฟ มาสแตง นะคะ ไฟตัวนี้เห็นไหมคะ ที่ขวัญเปิดให้ดูจะมีไฟสีส้มนะคะ วิ่งตรงนี้เวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ แต่อ่าแล้วก็มีไฟสีส้มด้านบนค่ะ ที่เป็นครีบสามชั้นตรงนี้นะคะ แล้วขวัญเพิ่มนะคะ เพิ่ม ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านเพื่อให้ไฟหน้าของเราเนี่ยดูโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็น สกู๊ปค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ ทรงฟิตนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่เลยนะคะ มีโลโก้แรดอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามที่ฝากระโปรงโดยการใส่สติกเกอร์ค่ะ ติดสติกเกอร์ Ranger ให้นะคะ บนฝากระโปรงนะคะ เป็นไงคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวด้านหน้านะคะ เราดูด้านหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูด้านข้างอีกนะคะ มาเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นซุ้มล้อค่ะ หก นิ้วนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเรานั่นเองค่ะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ค่ะ เป็นลายดอกไม้ขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ค่ะ รุ่น เอ ที ทู นะคะ ดอกยางสวยงามค่ะ แล้วก็เกาะถนนแมทกันมากๆค่ะ กับตัวรถของเรา ส่วนถัดขึ้นมานะคะ เป็นครอบแก้มนะคะ เดิมนะคะจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นสีดำด้านให้นะคะ ถัดมาเลยนะคะ จะเป็นเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้จะใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เป็นกันสาดข้างนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับหลังคารถของเราโดยการใส่ราวหลังคา เพิ่มเติมให้นะคะ ถัดมาค่ะ ดูจากละเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นลายโคนค่ะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะไม่ชอบนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ขวัญมีแบบให้เลือกอีกมากมายเป็นร้อยๆลายเลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะโบาเหล็กนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบใหม่นะคะ จะมีไฟเบรกด้านท้ายนะคะ ส่วนด้านข้างแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาถึงด้านท้ายกันดีกว่านะคะ ด้านท้ายค่ะ ขวัญใส่ให้เป็นครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เพื่อให้ไฟท้ายของเราเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ บนฝากระโปรงเรานะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ขวัญใส่ให้เป็นข้อมือเปิดนะคะ พร้อมกับปลายดาบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดลงมาค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกันชนท้าย ขวัญก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ มีตัวช่วยลากจูงนะคะ เป็นตัวลากเรือนะคะ แล้วก็มีห่วงสีแดงพร้อมกับไฟด้านหลังอีกสองดวงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ เราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ขวัญเปลี่ยนให้นะคะจากจอนะคะ แปด นิ้วค่ะ ขวัญเปลี่ยนให้เป็นจอ Android เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเรานะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ซึ่งช่วยผ่อนแรงในการขับขี่นะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ของเราจะเป็นเกียร์หกสปีดนะคะ เป็นไงบ้างคะ ภายในของเราดูหรูหรากว้างขวาง แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถนะคะโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ วันนี้นะคะ ขวัญขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ